เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะยินดีต้อนรับสู่ MOBYDICK Channel ฮะตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันในเกม Identity V ฮะโดยในวันนี้ฮะทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนมีการปล่อยทางด้านของความสามารถฮะทางด้านของ passive ส่วนตัวรวมถึงไอเทมประจำตัวของตัว Survivor ตัวใหม่ล่าสุด ที่มีชื่อว่าแพทริเซียนะครับผมผมขอเรียกแพทริเซียว่าหมอดูแล้วกันนะฮะเพราะนางนี่คล้ายๆกับหมอดูยังไงอย่างนั้นเลย เริ่มต้นฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปภาพกันก่อนสำหรับรูปภาพนี้จะเป็นทางด้านของแพทริเซียยืนอยู่นะครับผมทำหน้าขึงขังนะฮะแล้วก็บนมือขวาของเขาเนี่ยมีการถือทางด้านของหัวกะโหลกลิงไว้ด้วยฮะซึ่งหัวกะโหลกลิงเนี่ยตรงดวงตาเนี่ยมีแสงสีส้มๆแดงๆทองๆอยู่ด้วยถ้าเกิดถามผมเนี่ยหัวกะโหลกเนี่ยน่าจะเอามาใช้ในพิธีกรรมฮะเกี่ยวกับการสาปแช่งต่างๆฮะเพราะว่าทางด้านของประวัติเขาเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับการสาปแช่งด้วยฮะเอาละครับผมตอนนี้ทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนมีการปล่อยทางด้านของข้อความมาบางส่วนนะฮะซึ่งเราจะมาทำการแกะข้อความแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยกันว่ามันมีความสามารถอะไรยังไงฮะเริ่มต้นฮะเราไปดูกันที่ไอเทมประจำตัวก่อน ซึ่งทางด้านของไอเทมเนี่ยน่าจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากหัวกะโหลกลิงนี่แหละครับผมเพราะเราดูจากรูปภาพเนี่ยมันมีทางด้านของหัวกะโหลกลิงอย่างเดียวที่น่าจะเป็นทางด้านของไอเทมได้ฮะไม่งั้นทางด้านของ Survivor คนนี้จะไม่มีไอเทมซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับผมวิธีการใช้งานทางด้านของไอเทมชิ้นนี้ก็คือทางด้านของแพทริเซียเนี่ยจะต้องอยู่ในรัศมีความหวาดกลัว หรืออยู่ในระยะเสียงหัวใจเต้นฮะเมื่อทางด้านของแพทริเซียฮะอยู่ในรัศมีความหวาดกลัวหรือว่าเสียงหัวใจเต้นแล้วฮะเขาจะทำการร่ายคาถาคำสาปฮะใส่ทางด้านของ Hunter ฮะโดยทางด้านของคำสาปเนี่ยจะมีระดับหรือว่าเลเวลด้วยฮะคือเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลห้าฮะถ้าเกิดสมมติว่าทางด้านของแพทริเซียเนี่ยร่ายคาถาคำสาปเนี่ยใส่ทางด้านของ Hunter มากกว่า สาม ขั้นขึ้นไปฮะตั้งแต่ สาม สี่ ห้าเนี่ยแล้วแพทริเซียเนี่ยกดใช้ทางด้านของไอเทมที่เป็นรูปหัวกะโหลกลิงเนี่ยฮะพอกดไปแล้วเนี่ยทางด้านของ Hunter ฮะจะติดสถานะอัมพาตฮะหรือว่าติดสถานะ stun นั่นเองนะครับผมก็คือจะ stun ไม่สามารถขยับไปไหนได้เป็นระยะเวลา สองถึงสาม วินาทีนะครับผมสำหรับใครที่เล่น Hunter ฮะอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอากัน stun มาก็ได้ฮะผมคิดว่าทางด้านของกัน stun หรือว่า spell กัน stun เนี่ยมันน่าจะกันทางด้านของตัว คาถาของตัวแพทริเซียไม่ได้ฮะไม่งั้นทางด้านของไอเทมแพทริเซียเนี่ยน่าจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเกิดเอากัน stun มาแล้วกันได้นั่นเองนะครับผมสรุปให้ฟังอีกทีนะฮะสำหรับทางด้านของไอเทมก็คือทางด้านของแพทริเซียเนี่ยต้องไปอยู่ในรัศมีเสียงหัวใจเต้นนะฮะไม่จำเป็นจะต้องไปจ้องมอง Hunter ไม่จำเป็นจะต้องโดน Hunter ไล่ฮะแค่อยู่ในรัศมีเสียงหัวใจเต้นก็จะทำการร่ายคาถาใส่ทางด้านของ Hunter โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมยังไม่มั่นใจว่ามันจะร่ายอัตโนมัติหรือเปล่าหรือว่าจะทำการเก็บชาร์จไว้ที่ตัวเราคล้ายๆกับเซียอะไรเงี้ยเออแล้วก็ค่อยกดใช้ไอเทมมาแต่ความเป็นไปได้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะร่ายโดยอัตโนมัติใส่ Hunter ไปเลยฮะก็คือเป็นคำสาปขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามไปเลยนะครับผมน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าแล้วก็กดใช้ทางด้านของไอเทมเนี่ยก็จะเป็นการทำให้ทางด้านของ Hunter เนี่ยติดสถานะอัมพาตหรือว่า stun ชั่วเวลาหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวใครงงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งครั้งแล้วกันคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ความสามารถหรือ passive ส่วนตัวกันบ้างฮะโดยทางด้านของความสามารถแรกฮะเขาบอกว่า ระหว่างที่ทางด้านของแพทริเซียเนี่ยทำการเก็บชาร์จ item หรือว่าร่ายคาถาใส่ Hunter เนี่ยความเร็วในการเก็บชาร์จเนี่ยมันอยู่ที่ระยะห่างของตัวเธอนะฮะกับตัว Hunter ยิ่งทางด้านของแพทริเซียอยู่ใกล้ Hunter มากเท่าไหร่ฮะเธอจะทำการเก็บชาร์จหรือร่ายคาถาใส่ Hunter เนี่ยได้เร็วมากขึ้นไปอีกนะครับผมนอกจากนั้นยังไม่พอฮะถ้าเกิดระหว่างที่ว่าเราเก็บทางด้านของชาร์จหรือว่าร่ายคาถาคำสาปอยู่เนี่ยเราบังเอิญโดนทางด้านของ Hunter โจมตีฮะ Hunter จะติดสถานะต้องคำสาปหนึ่งขั้นโดยอัตโนมัตินะครับผมซึ่งทางด้านของคำสาปเนี่ยจะเก็บได้มากที่สุดก็คือ ห้า ขั้นนะครับผมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกัน passive ตัวที่สองฮะโดยทางด้านของ passive ตัวที่สองเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่แพทริเซียนะฮะไปทำการรักษาอาการบาดเจ็บให้กับเพื่อนร่วมทีมเขาจะไม่ได้รับผล debuff หรือข้อเสียในการรักษาเพื่อนร่วมทีมเลยนะฮะถามว่า debuff หรือว่าข้อเสียในการรักษาเพื่อนร่วมทีมคืออะไรก็คืออย่างเช่นการรักษาช้าเป็นผลจากการโดนหัวจรวดของตัว Joker ตีนะฮะมันจะไม่มีการส่งผลหรือเวลาเราไปรักษาเพื่อนร่วมทีมนะฮะแล้วก็มีทางด้านของ spell ward หรือว่าเป็นต้นไม้ดวงตาอยู่ที่พื้นเนี่ยเราจะรักษาช้าใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นแพทริเซียไปรักษาเพื่อนแล้วมีทางด้านของวาดอยู่เนี่ยมันจะไม่ส่งผลอะไรพูดง่ายๆคือแพทริเซียจะทำการรักษาอาการบาดเจ็บให้กับเพื่อนร่วมทีมฮะไม่ช้าไปกว่าความเร็วปกติถึงแม้ว่าจะมีทางด้านของ debuff ของทางด้านของ Hunter ที่จะทำให้ผลของการรักษานั้นช้าลงก็จะไม่มีผลอะไรกับแพทริเซียนั่นเองนะครับผมต่อมาความสามารถอันสุดท้าย passive ตัวสุดท้ายก็บอกว่าเมื่อตัวของแพทริเซียบาดเจ็บหรือตัวเราบาดเจ็บเนี่ยแล้วเพื่อนร่วมทีมมาทำการรักษาตัวของเราจะเพิ่มระยะเวลาในการรักษาตัวของเราเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือพูดง่ายๆก็คือตัวแพทริเซียฮะถ้าเกิดบาดเจ็บแล้วเพื่อนร่วมทีมมาทำการรักษาให้เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นนะฮะหรือว่าฮิวนานขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วนี่ก็คือเป็นข้อมูลทั้งหมดฮะทั้ง item นะฮะว่าใช้ยังไงทำอะไรได้ฮะรวมถึง passive หรือความสามารถประจำตัวทั้งสามอย่างฮะว่ามีผลอะไรบ้างนั่นเองฮะซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ผมได้มาจากเว็บไซต์จีนนะครับผมเป็นภาษาจีนผมก็เอามาทำการแปลฮะแล้วก็วิเคราะห์ตัวผมแล้วก็ทีมงานของ MOBYDICK นะครับผมถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้นะจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้กับทีมงาน MOBYDICK ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡着，每天都贪恋着你的好。